วันนี้เราจะมาทำอาหารแบบง่ายๆครับ ต้มไข่น้ำนะครับ ต้มไข่น้ำ ทำอาหารง่ายๆกินกันนะครับ ขั้นแรกเราก็ใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมเจียวนะครับ เราไม่ได้เจียวกระเทียมไว้นะครับ เพื่อให้มันหอมนะ พอกระเทียมเหลืองแล้วเราก็ เอาไข่เนี่ยครับ ไข่ที่เตรียมไว้ใส่ลงไปนะครับ ทำไมเราต้องใส่ไข่ก่อนฮะ เพื่อไม่ให้ไข่มัน เละนะครับ ไข่มันเละแล้วก็ ให้ให้ไข่เป็นชิ้นๆนะครับ ถ้าไข่ไม่สุกเนี่ยนะมัน มันจะทำให้น้ำขุ่นนะครับทำให้น้ำ ก็ทอดไข่ให้มันสุกนะฮะ แล้วก็ตัด ตัดให้เป็นชิ้นๆนะครับ ตัดให้เป็นชิ้นๆ ถ้าไข่สุกเดี๋ยวน้ำมันจะไม่ น้ำมันจะไม่ข้นนะ ไม่ข้นขาวนะครับ ทำง่ายๆนะครับ อาหารง่ายๆ อยู่กับบ้านวันหยุด ไม่ออกไปไหน ถ้าไข่ไม่สุกในน้ำมันจะข้นนะ เป็นสีขาวๆ บางคนไม่ชอบนะครับ ไข่สุกแล้วเราก็เติมน้ำลงไปเลยนะครับ ครับ เติมน้ำลงไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ปรุงรส ด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรส รสดี แล้วก็ผงปรุงรส พอน้ำเดือดเราก็ ใส่ผักกาด ขาวลงไปนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ พอน้ำเดือดสุกดีแล้วนะครับ เติมหอมผักชีลงไปนะครับ เติมหอมผักชีลงไปนะครับ แค่นี้นะครับ พร้อม รับประทาน